กำหนดข่าวก็ให้มาสามเดือนเห็นหน้าคือกันเนี่ย เห็นหน้าประมาณประมาณสามเดือนนี่แหละ สามสี่เดือนมื้อนี้ ลงจากเวทีแล้วก็สิ ออกไปให้เบหน้ามีเวลาเยี่ยมบ้านเพื่อนอาชีน้อยลงอยู่ ทักทายเพื่อนลำบากบนลำบาก เพื่อนคนผู้ละคน ผู้ละคนเล่นแบบอะไรเปิดหมวดอาชีพมันก็แมนอยู่ เป็นมวนเล่นนั่นไป พี่จะขอโทษขออภัยแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับทักทายค่ะ คือสิเมนพ่อกันอยู่ห้องคุณ คุณนักคลิปส่งแล้วต้องตอบคอมเมนต์อีก แต่ละมือหลาย ยิ่งช่วงนี้ แต่ตอนไล่สดเพิ่นบอก สมือเป็นจะไดเนาะยังบ่นั่นทักทายเข้ามาแน่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับเห็นคลิปก็บ่ค่อยเห็นมาเด้ จักมือใดเนาะมือมือวานบ่หรือมือก่อนเนี่ย เห็นป้าพรไปถ่ายคลิปอยู่ยี่สิบหกปีแล้วจ้าโอ้ คอยก็อยู่ประมาณนั่นล่ะเข้าไปตั้งแต่อายุเท่าใด เข้าไปตั้งแต่อายุยี่สิบบ่คนป้าพรขอตัวก่อนนะจ้าทำงานก่อนจ้าขอบคุณหลายๆครับผม ป้าพร เอ๊ะเหตุงานในยังคือบ่ค่อยเห็นลง เอาคลิปเห็นงานพ่อมือหรอกผู้ใดหน้าน้อยๆเนี่ยบ่พ่อมือหรอก ก็แล้วแล้ว สำนั่นเข้าไปหากันนะ มาคือสมัยเห็นหน้าน่ะได้เขาแล้วได้จะค่อยว่าได้ กันเห็นหน้ายังยังว่าท่านได้โอ้ยบางบางปีเนี่ยเขากำลังกำลังวัน คุณสมพงษ์สวัสดีคุณสมพงษ์คือกันครับผมคุณสมพงษ์อ่อนพุทธา คุณสมพงษ์สวัสดีนั่งทักทายสวัสดีคุณสมพงษ์อ่อนพุทธาครับผม ออกมาห้าสิบกว่าคุณชัยเปสวัสดีคุณชัยไหมครับผมคุณเทพิทักษ์สวัสดีครับผมคุณเทพิทักษ์มาเฮ็ดกับข้าวกินแล้วจะคอยลงไปโลกาตอนแรกครับ โลกาตอนแรกแล้วก็ พอคุณแม่วันเพ็ญก็มาให้กำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ คุณแม่วันเพ็ญ อันนี้ ช่วงนี้แห่งช่วงหน้าฝน บางมือก็ตกมาเศร้า บางมือก็ทุนเลี่ยม ในหกมือนาทีครับผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปครับผมอาศัยทักทายก็ตั้งคลิป อาศัยเวลาที่เหลือไปให้กำลังใจมือที่ยังมาแถวป่าแถวห้วยไปได้ที่ห้วยไทยเบิ่งน่ะบ่แม่นบ้านบ่ค่อยได้ ไปไกลเติบอยู่ไหนเพื่อสิได้คลิปนั้นมาให้บ้านโคกสะอาด บ้านคอยไปได้เมียอยู่คอยมีหมู่อยู่บ้านโคกสะอาดหลายคนอยู่ได้ มีหมู่อยู่บ้านโคกสะอาดหลายคนอยู่ครับผมคุณเรียกตอบจากสิตกหรือบ่ตกก็อย่า ในใจไม่อยากให้ตกดอก เพราะว่า น้ำค่อยเสมอเฮ็ดให้มันงอกบ่ค่อยดี สวัสดีครับผมคุณแก้วจุฑารัตน์ครับผมสวัสดีครับผมคุณอาศัยสมัยแต่ก่อนสมัยสมือเฮ็ดหน้ามือเดียว เฮ็ดหน้ามือเดียวแต่ปนั้นเขาก็ว่าขี้คร้าน หรือเราก็กำหนดเขานะ กำหนดเขามีไว้ให้สามเดือนนะ สองเดือนละที่ว่าเหมาะนะสามเดือนคันยังว่าท่านจึงเป็นเพื่อนคนไหนคุณสมปองสวัสดีคุณสายเปครับผม คุณสายเปขอตัวออกไปบางเนืองครับผม บางสู่พี่น้ำกัน อย่าปล่อยกันครับผมไปกันเป็นกลุ่ม อาศัยนี่ก็อาศัยเพื่อนๆล่ะนี่ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ จะขอลาเพื่อนๆจะขอสำนีขอเป็นบ้านจะลงสำนีครับเหลือจากนี้ก็จะได้ออกไปให้เป็นหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับคุณเทพิทักษ์เนี่ย พอกันอยู่ห้องประไดห้องคุณ คุณสนธยาบ่ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาทักทายกันยี่สิบหกปีแล้วจ้าโอ้ คอยก็อยู่ประมาณนั่นล่ะเข้าไปตั้งแต่อายุเท่าใด เข้าไปตั้งแต่อายุยี่สิบบอกผู้ทุกคน ที่เขามาสู่ตรงนี้ทั้งเพื่อนคนเก่าคนใหม่ สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมยาวหน้าอย่างคนละละภาคอย่าง คุณสมพงษ์เนี่ยอยู่ภาคใต้เกี่ยวอยู่คุกคีอยู่กับสวนยางเนาะคือบ่ค่อยอันนั้นก็หมดเลย นี่ผมก็แห้ง วันนี้ก็ฟ้ามันมืดได้จากสิเป็นอย่างไรคือกัน บ่อยากให้ตอนดีคุณ คุณพี่นาครับผมคุณสวรรณาเอ๊ะ ผมเคยเห็นแต่ทางไลคลิปนะไอ้ทางใส่ก็บ่กล้าไป ยานมาบ่ทันเวลา อันนี้ตื่นเช้าขึ้นก็ ช่วงนี้เวลาเยี่ยมบ้านเพื่อนอาจสิน้อยลงอยู่ เนาะฮะฮอดยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับผมยามช่วงนี้งานก็สิ ที่ออกมาเปิดบ้านนี่ก็ เพื่อทักทายกับเพื่อนๆล่ะ ทั้งเพื่อนคนเก่าเพื่อนคนใหม่ เมื่อก่อนเมื่อเพื่อสิถ่ายภาพให้เบิ่งก็ มันเบิ่งบ่ได้บ่มีมือกล้อง ว่าสิเอากล้องไปตั้งในกลางตรงให้ตรงหน้าก็บ่กล้าเสี่ยงในที่หลายคนก็แบ่งๆกันไปครับผม อย่างตอนเช้าช่วง ช่วง ทุ่มหนึ่งไปหาสองทุ่มสามแก้วจุฑารัตน์ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบายกำลังใจช่วงนี้เวลายามวันเพื่อนอาจสิน้อยลงอยู่ครับผมเพราะว่า พวกขี้อยู่กับให้กับพี่ขอโทษขออภัยแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับทักทายครับ คือสิเป็นพ่อกันอยู่ห้องคุณ คุณ ได้ไปพอกันอยู่ห้อง ห้องคุณสมพงษ์เนาะ เอ้คุณประภาพันธ์คือสิเป็นเอ็ดมินของ หูกันว่าเป็นจะได สวัสดีครับผมคุณยายจันลาครับผมคุณยายจันลา เป็นก็เป็นเพื่อนกันมาสิน้อยลงอยู่หรอกว่าที่คู่อยู่คุกคีอยู่กับ การเฮ็ดนา ไปซ่อมเขา ทางบ้านคอยเนี่ยอยากให้เศร้าไปก่อนเด้อน้ำท่วม หน้าหักกระบกครับต้นเขาให้ยืนน้ำยงดอกเพราะว่าน้ำยังบ่ทันแห้งอยู่ สวัสดีครับผมคุณสมพงษ์อ่อนพุทธาครับผม เอ้คุณสมพงษ์อ่อนอ่อนพุทธาแม่นๆอยู่แถวบ้านเบือยครับผม ให้ได้พบเพาะเพื่อนๆหลายคน ออกมาเปิดมาเปิดบ้านจังสี่ละ มาได้พบเพาะเพื่อนๆหลายผู้หลายคนชลบุรีเนาะบาง ทำคลิปมันหลาย อย่างคุณสมพงษ์คือกันด้วย แถวบ้านเพิ่นยังเป็นป่าคาดอนอยู่ การให้กำลังใจเพื่อนๆแต่ละคนก็บ่ค่อยเต็มที่ปานใด เวลามีน้อย แต่เพื่อนขึ้นคุณเลี่ยม ในหกมือนาทีครับผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปครับผมอาศัยทักทายกับทั้งคลิป อาศัยเวลาที่เหลือไปให้กำลังใจมือที่ยังไม่ลำบากกว่านี้ ยามเห็นหน้าในแห่งยามเกี่ยวข้าวคือกันหรือเทื่อแทบบ่บ่เห็นฮอดบ้านอยู่แต่หน้า เป็นเดือนเป็นนั่นนั่นก็สิได้ขึ้นมาหน้าเรื่อยบ้านเก่าครับผม สวัสดีคุณเลี่ยมสวัสดีครับพี่สายชนมาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ตั้งแต่นั่นเนาะ พ่อได้อยู่ได้นั่นอยู่แต่บ่มีเงินใช้เนาะ พออยู่ไปมือแต่มีเงินใช้คือเสียยาละเสียยา เห็นงานไปแต่โดนคน คนสุภาพันธ์ คุณประภาพันธ์วะสวัสดีคุณจุฑารัตน์ครับผมสวัสดีครับป้าพรครับผมป้าพรพัทยามื้อนี้ ลงจากเวทีแล้วก็สิ ออกไปให้เบหน้ามีเวลาเยี่ยมบ้านเพื่อนอาชีน้อยลงอยู่ ทักทายเพื่อนลำค่อยเสมอเฮ็ดให้มันงอกบ่ค่อยดี สวัสดีครับผมคุณแก้วจุฑารัตน์ครับผมสวัสดีครับผมคุณลงคลิปให้เบิ่งแหน่ชมยอดงามๆไหม แต่บ่มีเวลาเก็บขาย เอาแต่เฮ็ดแต่เขาไว้ก่อน เขาให้ทันภาวนาในใจอยู่ว่าอย่าเฝ้าตกเด้อ น้ำยังยังบ่ทันแห้งอยู่ ต้นเขามันยังน้อยน้ำนะ อยู่บ้านโคตรสะอาดบ่ผิดดอกเนาะท่าน <laughs> เข้าไปเบิ่งคลิปอยู่นั่นยันจำบ่ได้เนาะยันหลายมือหลายคนอยู่ ผมคุณแม่วันเพ็ญครับผม ที่ส่งดาวให้ขอบคุณหลายๆครับผม คุณแม่วันเพ็ญก็เป็นหมู่กันมาโดนแล้วตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่บางที่มันบ่เกิดนะ แต่ข้าวหวานมันบ่งามดอก เพราะว่า จริงๆอ่ะ เบิ่งเบิ่งก็คักแล้วมันก็เพื่อนได้เบิ่งแน่ ก็ได้มาทักทายเพื่อนๆจังซี่ก็ ดีใจอยู่ครับ ทั้งเพื่อนคนเก่าเพื่อนคนใหม่ แล้วเองเฮ็ดนามือเดียว สมัยสมัยเฮ็ดนาผู้เดียว ทั้ง ทั้งหว่านทั้งเกี่ยว เกี่ยวก็บ่แล้วเองเฮ็ดนามือเดียว สมัยสมัยเฮ็ดนาผู้เดียว ทั้ง ทั้งหว่านทั้งเกี่ยว เกี่ยวก็บ่เปิดหมดอาชีพใหม่ๆไปแล้ววะ แต่เพิ่นก็ พักไปหน่อยนึง ช่วงนั้น คุณแม่วันเพ็ญก็มาให้กำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ คุณแม่วันเพ็ญ อันนี้สิเป็นจังไดหรอกนี่ก็ฝนมาจากฝนสิมาจะได้แบบนี้ เพราะว่าดำสมัยเสมอคันจ้างเขาก็แพงคือกันเด้ นันทวัฒน์ เขามาให้กำลังใจ คุณสมพงษ์อ่อนประทาสวัสดีครับแวะมาส่งกำลังใจ คลิป มันบ่ค่อยจะ จังซี่ละ จน ไอ้อายเพิ่นอยากให้มาออกมายืนยันตัวตนน่ะนั่นเนาะ พ่อได้อยู่ได้นั่นอยู่แต่บ่มีเงินใช้เนาะ พออยู่ไปมือแต่มีเงินใช้คือเสียยาล่ะเสียยา เห็นงานไปแต่โดนเห็นหมู่ก็พาเล่นก็เล่นไปนำเขา แต่บ่ฮู้แต่ว่าเล่นไปมันสิลำบากมันได้ยากเจ้าของ